ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง หลังจากบวงสรวงเสร็จ
เอาเด้อทายเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
สิ้นไปเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องเอา มากันมื้อนี้ก็ขอให้รวยกันสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้โอ้มาหลายกันครับมาหลายกันพ่อแม่พี่น้องนะครับ งวดที่แล้วก็ถือกันก็ดีใจภูมิใจเนาะครับ ครับดีใจภูมิใจนำสุขุสุขคนเด้อ เพิ่นว่าจังไดล่ะเพิ่นว่าให้ของขวัญปีใหม่บ่
มาให้ของขวัญปีใหม่
โอ้ คัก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 
พอใจครับพ่อ
เอาบาดนี้ละ
พอใจครับ
เอานิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์เด้อของขวัญปีใหม่บ่ปู่เอานิมนต์นิมนต์โอ้พุ่นล่ะเพิ่นมาแล้วลอยล่องเลยบัดนี้ดีใจแฮง โอ้คัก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 โอ้ยพุ่นล่ะ พุ่นล่ะโอ้ยแฮงคักเลยพุ่นล่ะ พุ่นล่ะโอ้ยเอาปู่เอ้ยสิปันสาหาบ้านเลือเด้อปู่เด้อ ลูกหลานปู่เด้อปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้โชคดีร่ำรวย เอาให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อบัดนี้เด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับพ่อพี่น้อง นะครับเราเทพเทวดาเพิ่นมาหลังจากบวงสรวงเสร็จแล้ว ในคืนนี้คือคืนวันที่20
เขามาแทนเขามาแทนสิเบิ่งว่า
วันที่27ครับพ่อพี่น้องวันที่27บ่
ทายเอาตอนกูตบมืออยู่บ่
ธันวาคม
วันที่27ธันวาคมนะครับเด้อวันที่27นะครับเด้อ เอานะครับมื้อนี้ เพิ่นให้เอา เอาไฟมาเบิ่งดูไฟมาเบิ่งนี่เด้อให้เขาเจ้าเบิ่งนี่นี่เอา เอาเบิ่งดูใหญ่เปิดเบิ่งดูไฟนี่ เบิ่งดูพ่อพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งดูเทิงเตาเด้อเพิ่นให้ปล่อยเต่าแล้วปล่อยปลา ครับอันนี้เพิ่นให้อาจารย์เอาปลามาปล่อย ปลาดุก ส้นอย่างเดียวว่าซั่นเด้ปลาดุกส้นอย่างเดียวบ่ได้ขัดบ่ได้ของ
ส้นอย่างเดียว บ่ได้ส้น
แล้วก็เต่า
ซิดเอามาให้อย่างเดียว
เอามาให้อย่างเดียวปลาดุกอ่ะ
ซิดอย่างเดียวซิดเอามาให้อย่างเดียวให้ลูกให้หลานอย่างเดียว
ผู้ใดสิมาขัดมาขวางบ่ได้งวดนี้
บ่ได้คัดได้ของซิดมาให้ลูกให้หลานอย่างเดียว
เพราะว่าปลาดุกมาแล้วก็เอาเต่ามาปล่อยพร้อมเนาะครับพ่อพี่น้องเอา ถือว่าคัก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 เอาเบิ่งคักคักเด้อเบิ่งคักคักเด้ออีพ่ออีแม่เบิ่งคักคักเด้อ เอาเบิ่งคักคักเอา พญาเต่าเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภเด้อ ปลาจักตัวละคือปลาจักตัวละนี่
โอ้ป่านับบ่ได้ดอก
โอ้ นับบ่ได้เห็นบ่หลายตัวบ่โอ้ยคัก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  เอาบาดนี้ เอาเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
บางตัวกลาง
เอาเบิ่งคักคักเบิ่งคักคักเด้อ
บางกลางเขา
สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆละปีใหม่เพิ่นให้เฮาคักแล้ว เอาอันนี้ก็คือแนวทางเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เป็นปู่เพิ่นให้เฮา
ตัว นี่
เป็นบุญวาสนาของเฮา
เพิ่นเน้นตัว เห็นบ่เห็นเพิ่นกระตื้นใส่ตัวนี้
อืม อืม
เน้นล่างเลยแหละ
นี่ เน้นล่างเลยงวดอาจจะมาใส่
อืม อืม
งวดว่างันเน้นบนเลย
เน้นตัวนี้เลย
อืม
เน้น 275 ต่ำ
อื มอืม
ต่ำต่ำเลยหิน
อืมครับผม
งวดนี้หิน
หินเพิ่นว่างทับเลยเห็นบ่ครับ
นี่เน้นล่างครับ
เอาผู้ใดที่เสียงหินก็เสียงเด้อบัดนี้เสียงเด้อเสียงหวยเพิ่นเด้อ
เน้นล่างเลยครับ
ให้เสียงเบิ่งดูเอาหินไปเสียงดู
อามาเสียงก้อนหมูหรือหัน
ครับ เอานี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ บวงสรวงวันนี้ หวยปู่8ศอกนะครับ พ่อพี่น้องเบิ่งเอาครับนะครับ ให้แปลเอา บุญไผบุญมันเด้อพ่อพี่น้อง ให้เบิ่งเอานะครับ ก็จังใดก็ขอให้โชคดี สุผู้สุคนเด้อ งวดวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ต้อนรับปีใหม่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ เอาเสี่ยงเบิ่งดู เพิ่นเสี่ยงเบิ่งหินดู
หินภูเขาควาย ดาบภูเขาควาย
เอามาให้จับเบิ่งอีก
นะครับ โอ้ พระขันเพิ่นกะมา เอา อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานเอาเด้อแม่เด้อ อธิษฐานเอาเบิ่งดู เอา งวดที่แล้วถืกอยู่เด้ งวดที่แล้วแม่นบ่ งวดนี้มันคักๆ เด้อ งวดนี้เด้อ เอา เสี่ยงเบิ่งดู เสี่ยงเบิ่งดู ผู้แปลได้ก็แปลให้กันฟังเด้อ
709 ก็ได้เป็น 709 ก็ได้ 769 ก็ได้ แต่ล่างนี่ 84 ชัดๆ เลย แต่บน
เอาเบิ่งเด้อครับเด้อ พ่อพี่น้องเบิ่งคักๆ
9 หรือ 769
พูดละ พูดละ เพิ่นยังลอย โอ้ เพิ่นลอย เพิ่นลอยมาเบิ่งเลขเพิ่นบ่นี่ ฮะ
โอ้ แม่น แม่น โอ้ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
เพิ่นลอยมาเบิ่งเลขเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ ครับ ครับ
เหยียบไว้เด้อปู่เด้อ
เอานิมนต์นะปู่เด้อ เหยียบไว้เด้อ เหยียบไว้เด้อ ให้เป็นบุญเด้อ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเด้อ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเด้อ คุณพ่องวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกนะครับเด้อ ถูก เพิ่นก็โชคดี งวดนี้ก็โชคดีอีกครับ งวดนี้โชคดีอีกครับ พ่อพี่น้อง เอา
สร้างหอระฆังนำครับ
เอา สิได้เฮ็ดหอระฆังเบิ่งดู ปู่ย่าตายาย เราเทพเทวดา ครับ พ่อพี่น้องนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับ งวดที่แล้ว
สร้างหอระฆังแล้วก็สิเอาหมอลำมาฉลอง
นี่เห็นบ่ คุณพ่อสำราญเด้อ สิเอาหมอลำมาฉลองเด้อ บัดนี้ เอา ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อบัดนี้เด้อ
เป็นแน่นอน
ครับ โอ้ย คัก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  พ่อพี่น้อง เอาปู่เอ้ย เหยียบไว้เด้อ เหยียบไว้เด้อ บาดนี้ ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อ เอาผู้ใดสิเสี่ยงหินก็เสี่ยงเบิ่งเด้อ ผู้ใดสิเสี่ยงก็เสี่ยงเบิ่ง อธิษฐานเอาเด้อ ผู้ใดสิเสี่ยงติดบ่
งามงามงาม
เอา เอา เอา
หนูว่างามกว่างวดก่อน
ครับ
พ่อว่าคือหนู
โอ้ย คัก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  สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อ ปู่เอ้ย บวงสรวงแห่งคักเด้อ บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
งามงาม
ฝากบุญฝากกุศลเด้อ เพิ่นจนได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ มาอยู่นี่เพิ่นจนได้สร้างเว้ย ได้สร้างฐานเจดีย์หลวงตา ได้เอาดินเอาหยัง โอ้ย มีแต่เงินเทวดา ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ เฮาโชคดีก็สร้างนำกัน เฮ็ดนำกันครับ ครับ
สาธุเด้อ มีโชค
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อ เอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อ ให้โชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อ มางวดเนี่ย ให้ได้ยินข่าวดีเด้อ
เพิ่นว่า 749 นำเด้อ ตัวหนึ่งอย่าลืมเด้อพี่น้อง
เออ 749 นำว่าติ
แม่น
อ้าว 749 นำเด้อ พ่อพี่น้อง 749 ก็อย่าลืมเด้อ 749 นะครับ
เป็นสี่ตัวปริศนานี่
เออ เอา 749 เอา พ่อพี่น้อง เออ 749 กับหยังเกาะ กับตัวใดเกาะ
749 กับ 769 กับ 709
749 769 709 ครับพ่อพี่น้องนะครับ เอา สามตัว ตัวที่สองข้างล่างตัวใดล่ะ
84 ตรงๆ
84 ตรงๆ ว่าติ
84 ตรงๆ เลย
โอ้ คักคัก 84 ตรงๆ โอ้ คักคักคักเนาะครับ โอ้ย งามคักเนาะ
ปานหยัง 84
โอ้ งวดนี้เพิ่นให้งาม เอา เออ ครับ ของขวัญปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ของขวัญปีใหม่นะครับเด้อ เอา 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 ให้โชคดีเด้อ คุณแม่อยู่สหรัฐกะฝากบุญฝากกุศลให้เด้อครับ ขอให้โชคดีเด้อ เออ คุณแม่อยู่อเมริกาก็คือกันเด้อ ก็ขอให้โชคดี ผู้ที่ร่วมบุญร่วมกุศล ที่ได้เป็นเจ้าภาพไอ้บายศรีให้ผลหมากรากไม้ก็เต็มครับ เฮ็ดจั่งใด เออ เออ ครับ โอ้ย คักคักคัก คักคัก คักคัก คัก เออ คักคักคัก เอา เอา ยกเบิ่งดู ยกเบิ่งดู ยกไป ยกอธิษฐานเบิ่งดู
อธิษฐานกลับ
อธิษฐานกลับพร้อมเด้อ เอา
แต่ว่า
เออ
ป้อน พ่ออยากแนะนำว่า
เออ
ตัวนี้อะ ให้เบิ่งภาษามือประกอบ ก่อนเพิ่นสิเขียน เบิ่งในยูทูบนะ ถ้าเบิ่งในยูทูบ ก่อนเพิ่นสิเอาปากกาเขียนนี่ เพิ่นเฮ็ดจังซี่ก่อนเด้
เออ
เพิ่นเฮ็ดจังซี่ก่อนนะ เออ สังเกตตัวนั้นพร้อม
เออ
ตอนที่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้กับเพิ่นเขียนนี่สิตัวเดียวกัน
โอ้ย คักคักคัก
คันแปล
พ่อก็เป็นคนที่พิจารณา
คันแปลบ่ออก
ครับ ซอยกัน ซอยกัน
เบิ่งมือเพิ่น
เออ เอา สาธุ สาธุ
ก่อนแล้วเพิ่นยังมา
เออ คุณแม่หยังล่ะเนี่ย เสียงหินเป็นจังไดล่ะ เว้าฟังแหน่เนี่ย
แม่วัน
คุณแม่วันเป็นจังไดเสียงหินน่ะ
เฒ่าแก่ล้านมัน
โอ้ เฒ่าแก่ล้านมันมาตัวนี้บ่ธรรมดาตัว โอ้ งวดนี้สิได้สร้างได้แปลงอยู่ดอกเว้ย เออ อธิษฐานเด้อ โลงศพ อธิษฐานโลงศพเด้อ ให้เพิ่นเด้อ เพิ่นสิพาชีวิตเฮาดีขึ้น เอา
แม่รอบนี้อาทิตย์หำ
เอาแม่ เอาแม่ ยายหำเบิ่งดู ยายหำยกเบิ่งดู เออ เอาเสียงตัวใดก็บอกได้เด้อ เสียงตัวใดบอกเด้อ เอา ครับ พ่อพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเสี่ยงหินนะครับเด้อ พ่อพี่น้องนะครับ เอา ปู่8ศอก ปู่ย่าตายายเพิ่นมาซอยกัน เพิ่นสิซอยของขวัญปีใหม่กับชาวโลก เอฟซี สุผู้สุคน 10 บ้านซาห้าบ้านลือเด้อ ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อ บัดนี้ หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงเนาะแม่เนาะ บ่ได้อดได้อยากเด้ เอา บัดนี้ คันบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดได้สร้างเด้ปู่เอ้ย
สุกใส่โลด
สุกใส่เป่าใส่ เอา ให้มันหนักกว่านี้ อธิษฐานอย่าติงเลยก็ได้ เอา คันสิออกตัวนี้อีหลีอะ อยู่ในใจว่าตัวใดก็เอาคักๆ โลด หินเพิ่นมาซอยดอกนี่ หินเพิ่นมาซอย ปู่ให้เอามาซอยคนทั่วโลกเบิ่งดูนี่ เอา เอา
ทั้งสองเทื่อเลย มันเป็นจังไดเดียว
เอา คุณแม่เพิ่นอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเสี่ยงเบิ่งหินเด้อพ่อพี่น้อง เอาเด้อแม่เด้อ ให้เป็นบุญเป็นบารมีเฮาเด้อ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเด้อ ปู่เอ้ย เอา เอา ขึ้นเพียงหัวแล้ว อธิษฐาน อธิษฐานเอาเด้อ
จังได๋ก็เถียงใส่มา ก็มาหันก็มาไว้นี่
เอา พ่อพี่น้องนะครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ หวยปู่8ศอก ปู่ย่าตายาย ภูมิเจ้าที่เจ้าทาน 10 บ้านซาห้าบ้านลือ มายามใดเพิ่นก็บ่ให้ผิดหวัง เอ้า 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 โอ้ คักแม่นบ่แม่ โอ้ สาธุ สาธุ เฮ็ดจังใดก็บ่ขึ้น เห็นบ่
กลับแล้วบ่แม่
ครับ เอา เป็นบุญเป็นกุศล มันถึงเวลาเด้คุณแม่เฮา นี่แหละบุญกุศล เพิ่นอยากซอยลูกซอยหลานเพิ่น เอาเด้อ คุณนายพรเด้อ เอาคักๆ เด้อ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเด้อเฮา เจ้าของสวนอ้อยไร่อ้อยเป็นพันๆ ไร่นี่มันคือคักแท้ บัดนี้ ยังว่าล่ะ เอา เอา
ออก 84 นี่ก็ให้ยกขึ้นเด้อ
โอ้ โอ้ ออกอีหลีแล้วแม่นบ่ โอ้ คัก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  เอา คันสิออก 84 อีหลี ขอให้หนักคือหินหนักหมื่นเบิ่งดูปู่ 10 บ้านซาห้าบ้านลือเบิ่งดู
ออก 84 อีหลีก็ให้ อย่าให้ลูกให้หลานยกขึ้นเด้อ
ให้หนักคือหินหนักหมื่น อย่าให้ติงเด้อ
บ่ต้องให้ยกขึ้น บ่ต้องให้เคลื่อนไหวเลยเด้อ
เอา
จั่งซั่นลูกหลานจั่งสิเชื่อ
เอา
ยกเบิ่งดู
เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
เออ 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 เออ
นี่แหม
ให้มันหนักลงดู
ขึ้นทุกเที่ยแหม
เสี่ยงบ่ได้ เออ เออ
เสี่ยงกลับก็ขึ้น เสี่ยงตรงก็ขึ้น
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภาริตวานะ เมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อะวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริจันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา จะละคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิสาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร ยัมมะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร ยัมมะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร ยัมมะทันตา ข้าพเจ้าขอเสี่ยงทายเลขมงคล เอา คันสิออก เอาตัวใดพรบอก
84
เอา 84 เด้อ เอาปู่เอ้ย สิบปั้นซาหาบันเลือ คันสิออก 84 อย่าให้ติงเด้อ เออ ให้หนักคือหินหนักหมื่นเด้อ 84 เด้อ คันบ่ออกให้เบาคือนุ่นนี่ เอา 84
84 เออ เอา
สาธุ
สาธุ เออ เออ แม่นแล้ว 84
เอา คัน 84 บัดนี้เบาเด้อปู่ เบาคือนุ่นนี่เด้อ เบาคือนุ่น
เบา โอ้ แม่นแล้ว บาดนี้ 84 เด้อพี่น้อง
ให้ถามแม่บาดนี้ อันวังหันแหม บ่ขึ้นอีหลีติ
เออ
ตอนที่แรกหั่นแหม คือจังสั่น
เห็นบ่
เอา
ก่อน คืองวดก่อน
คัน 84 อีหลี อย่าให้ติงเด้อปู่ ให้มันหนักคือหินหนักหมื่น อย่าให้ติง 84
84
84 เออ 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 โอ้ เอา
เอาว่า เอากลับดู
เอาสามตัวลูกปู่
เอาสามตัวบ่ เอาปู่สามตัว
709 กัน
709 บ่
709
เอา 709 เด้อ
คันแม่นอีหลีให้ยกขึ้น
เออ 709 คันแม่น 709 ก็ให้ยกขึ้นเด้อปู่ คันบ่แม่นก็ให้หนักเนาะ
แม่น
แม่น
เอา คันบ่แม่น 709 ให้หนัก
หนักอีหลี
เออ เอาอีก
769
เอา 769 คันแม่นก็ให้เบาว่ะ
แม่น
เอา 769 คันแม่นให้เบานะปู่เอ้ย 769 ปู่ ซ้ำ เอา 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 โอ้ ตัวใดล่ะแม่ ติ ตัวนี้บ่ขึ้นเลยบ่แม่ เอ้า นั่น โอ้ อีแม่ก็เสี่ยงบ่ขึ้นเด้อครับเด้อ พ่อพี่น้อง เอา ให้โชคดี เออ ดีเด้อ เอาครับ คุณแม่เพิ่นสิเสี่ยงทายหิน เออ หินของปู่นี่ละ เอา เออ คันมีโชคก็ขอให้หนัก อย่ายกขึ้นบ่ เออ เออ เอา ให้มันหนักคักๆ เอา อุ้ย เออ นั่นล่ะ เอา งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกเด้อครับ แม่เพิ่นเสี่ยงหินเพิ่นก็ถืกเด้อ พ่อพี่น้อง เอา เอา งวดนี้โชคดีดอก ให้เบาดูบัดนี้ คันสิถืกอีหลีให้เบาเด้อ เบาคือนุ่น เอา
คันสิถืกก็ให้เบาคือนุ่น
เออ ให้เบาคือนุ่นนั่นล่ะ
ว่าหนัก
ว่าหันว่าหนัก
เด้อ บ่ว่าคันถืก คันสิมีโชคมีลาภก็ให้หนักหน่วงเด้อ หัน
หนักหน่วง เออ
บัดนี้ว่า
บัดนี้ให้เบาบัดนี้
บัดนี้ให้เบา
เออ ให้เบาเด้อ ให้เบา เออ คันมีโชคก็ให้เบาเด้อปู่เอ้ย เบาคือนุ่นเด้อ สันเอา นั่นเห็นบ่ โอ้ย คัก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  เอา สาธุ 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 รวย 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 เออ นี่เด้อ หวยปู่เพิ่นเด้อครับ พ่อพี่น้อง เออ เบิ่งเอาเด้อ พ่อพี่น้อง เบิ่งคักๆ เออ เอา ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อ พ่อพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลมา สาธุรวยๆ สาธุรวยๆ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้รวยกันทุกคนเด้อ ที่แล้ว เออ งวดนี้เพิ่นก็มาเป็นครั้งที่สองเด้อ พ่อพี่น้องนะครับ เอา เออ เออ เอา อธิษฐาน เออ
เลย ให้หนัก
ให้หนักอย่าขึ้นเด้อปู่เอ้ย คันสิมีโชคมีลาภอีหลีก็เด้อ คันสิซอยลูกซอยหลานน่ะ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะ เอา สาธุ
คือบ่หนักเนาะ
เอา อธิษฐานเบิ่ง
เลขล่าง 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 คันที่ออก 84 อีหลี วันที่ 30 ธันวาคม ขอให้หนัก หนัก หนัก ผมเสี่ยงบ่ค่อยติดคือหมู่
คันเฮาเสี่ยงบ่ติดก็คือ
แต่ว่ายายนี่ติดดี